อ่ะให้สัมภาษณ์คุณแม่ก่อน
โอ้น้องไม่อยากสัมภาษณ์น้องไม่อยากสัมภาษณ์ถ่ายไปเถอะ
คุณแม่เป็นยังไงบ้าง ฮะ คุณแม่รู้สึกยังไงบ้าง คุณแม่ก็โกรธคุณพ่อใช่ไหม
ใช่
คุณพ่อทำอะไรผิด
ไม่ดูลูก
โอ้ ก็คุณพ่อทำคอมอยู่ไง
ไม่ดูลูก แทนที่จะ สนุกสนานน่ะ
ฮะไปเที่ยวบ้านปู่ใช่ไหม ฮะ โดนแมวกัด อันนี้เป็นอาการวันที่สองนะครับไข้ขึ้นเลย ดูมือดูมือ นี่
อย่าไปจำนะ
เห็นไหมบวมมาเทียบกับข้างนี้สิ นี่ โอ้โห บวมกว่ากันเยอะเลยเห็นไหม เห็นไหมผลของการโดนแมวกัด คราวหลังจะเล่นแมวอยู่ไหม
มันไม่ตลกเลยนะ
ไม่เอาครับ
ไม่เล่นแล้วนะ
Yes.
โอ้โหจะจบหรือเปล่าไม่รู้พรุ่งนี้ไม่รู้ต้องไปกรีดหนองหรือเปล่าเนี่ย อันนี้ก็ได้ยามาจากโรงพยาบาลแล้วก็เดี๋ยวต้องฉีดอีกห้าเข็ม กันพิษสุนัขบ้าเนาะ กันแมวบ้าเนาะ ไม่เล่นแล้วเนาะแมวเนาะ
Yes.
โอเคไหม
Okay.
เข็ดไหม
Good.
เข็ดไปจนวันตายเลยไหม
Yes.
ไม่ต้องพูดอะไรอย่างนั้นหรอก
คิดไม่ได้
เออเข็ดไม่ตายหนูไม่ตายเนาะ
เข็ดไม่ตายนะ
เข็ดไม่ตาย
เข็ดไปอีกนานเลยเนาะ
หนูจะอายุยืนถึงร้อยปีเนาะลูกเนาะ
เอาสักสองร้อยปีไหมโอเคไหม โอเคไหม
โอเค
โอ้โหไข้ไข้ตอนนี้เท่าไหร่นะ
สามสิบแปดจุดสี่
สามสิบแปดจุดสี่องศาเลย อันนี้ เป็นการพันผ้าลดไข้นะครับ พันไปสักพักเดี๋ยวไข้มันก็จะลดนะครับ ตอนนี้ร่างกายกำลังต่อสู้กับเชื้อโรคอยู่ มันก็เลยต้องมีไข้เนาะ ก็ เราต้องลดไข้เพราะว่า เดี๋ยวอาจจะชักได้เนาะ ก็เลยต้องใช้วิธีนี้ นี่เป็นการลดไข้แบบที่พยาบาลสอนมานะครับแบบนี้ นี่เป็นการพันผ้าลดไข้ ใครจะเอาไปใช้บ้างก็ได้นะครับเวลาลูกมีไข้ วันนี้เป็นพยาบาลมืออาชีพนะครับ จากโรงพยาบาลเลยนะ ไม่ยอมบอก หายซ่าเลยวันนี้เนาะ หายซ่าไปเลยอีกกี่วันก็ไม่รู้ดูบวมโอ้บวม โอ้บวมบวมบวมเนาะ
มีหนองอ่ะ
เนาะ ถ้าได้กรีดหนองนี่เจ็บหนักแน่นอนนะครับ ไม่รู้เขาจะฉีดยาชาให้หรือเปล่านะ แย่เลยเมื่อวานไม่ได้ไปหาหมอเนาะคิดว่ามันจะดีขึ้นเอง
อีกสี่นาทีลูกอีกสี่นาทีอดเอา
ปรากฏว่ามันไม่ดีขึ้นนะครับวันนี้เลยต้องไปหาหมอเอา เปิ้ล จะต้องเนี่ยดูดิ
ก็ตัดต่อไปสิ
ว้าย ทำเบอร์ไม่เป็นนะเนี่ยเฮ้ย โอเคครับยังไงขอจบคลิปแค่นี้นะครับ ก็ยังไงก็ ระวังกันไว้ด้วยนะครับแมว กัดคิดว่าไม่เป็นอันตรายนะครับ ทางที่ดีก็ ทายาอะไรเสร็จเอาน้ำ เอาน้ำประปาล้างน้ำสบู่ล้างแล้วก็รีบไปหาหมอจะดีกว่านะครับอันนี้ทิ้งไว้ ตั้งแต่โดนกัดตอนเย็นเมื่อวานเพิ่งไปหาหมอ ช่วงเช้าของวันนี้ครับมันก็เลยบวม นะครับยังไงไม่ควรปล่อยทิ้งไว้นะครับตอนแรกคิดว่ามันไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันเป็นแมวบ้านแมวเลี้ยง ปรากฏว่ามันเป็นนะครับตอนนี้ เนี่ยบวมเลยเนี่ย โอเคครับสวัสดีครับ